นี่จะพาดูหม่อนสายพันธุ์แม่ช่อนะคะ ของพี่เนี่ยค่ะ สายพันธุ์แม่ช่อที่พี่เคยทำคลิปแล้วบอกว่าพอเขาแก่แล้วจะสุกแล้วเนี่ย อันเนี้ยน่าจะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้พี่ก็เก็บทานได้แล้วค่ะ แต่พี่ศึกษาใน YouTube แล้วก็หลายๆแห่งนะคะ เขาบอกว่าสายพันธุ์แม่ช่อเนี่ยเวลาสุกจะลูกสีม่วงค่ะ ออกม่วงเรื่อๆแดงๆค่ะ พี่ดูนะคะ เนี่ยของพี่ทำไมสีเขียวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวสุกก็เนี่ยสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็น่าจะทานได้แล้วค่ะ เนี่ยทำไมของพี่เป็นสีขาวพี่ไม่แน่ใจนะคะ แล้วครั้งนี้ลูกก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่แต่ว่าดกค่ะ ครั้งนี้น่าจะกระทบแรงเพราะว่าพี่ปลูกในกระถาง เขาน่าจะได้รับสารอาหารหรือน้ำไม่เพียงพอเพราะตอนเย็นมาเนี่ยหม่อนของพี่ก็จะเหี่ยวเลยนะคะ เนี่ยพี่ซื้อมาเขาเขียนว่าแม่ช่อ นี่พี่ก็ปลูกมานานแล้วนะคะ เนี่ยเขาเขียนแม่ช่อ แต่พี่ก็สงสัยว่าใช่แม่ช่อไหมคะเนี่ย เนี่ยลูกของเขาไม่สีม่วงเลยค่ะ ของบ้านเพื่อนก็สีสีม่วงนะคะ เขาบอกว่าสายพันธุ์เดียวกัน แต่ของพี่ไม่ม่วงค่ะเนี่ย สุกก็ยังเนี่ย สีออกเขียวๆหรือว่าแสงแดดไม่เพียงพอ แต่ตรงนี้ก็ได้รับแสงแดดนะคะ ตอนเช้า สายๆก็ได้รับแสงแดดตอนเย็นไม่ได้รับแสงแดดแต่ว่าบ่ายๆกลางวันเนี่ย ได้รับแสงแดดนะคะ แต่ดกมากของเขาดกมากจริงๆค่ะ เนี่ยดกมุมนี้ดกมากเลยค่ะ แต่ไม่เป็นสีม่วงสีแดงเรื่อยๆแบบที่เขาบอกกันนะคะ พี่จะออกเป็นสีเขียว พี่ก็เลยสงสัยว่าของพี่ไม่โดนแดดหรือว่าคนละสายพันธุ์ แต่ว่าต้นเขาเขียนแม่ช่อค่ะ ก็เลยสงสัยค่ะ เนี่ยแต่ดกมาก เขาบอกว่ารสชาติหอมหวาน หวานไม่แสบคอแต่จริงๆค่ะ รสชาติหอมหวาน แต่ก็ไม่หวานเจี๊ยบเลยนะคะ หวานแบบผลไม้ค่ะ แต่ก็หวานจัดค่ะ อร่อยมาก นี่ ลูกดก ดกจริงๆ นี่พี่ก็เพิ่งแต่งใบเขานะคะเนี่ย ลองดูซิว่าลูกเขาจะใหญ่ขึ้นไหม เพราะเพราะว่าเขาอาจจะไปแย่งสารอาหารจากลูก ก็เลยทำให้ลูกเล็ก พี่ก็เลยลองตัดใบดูค่ะ ทดลองดูค่ะ ดกมากเลยค่ะ เนี่ยลองไปหามาปลูกกันดูนะคะ ถ้าบ้านไหนที่ปลูกแล้วลูกเป็นสีอื่น อ่า คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ